วันนี้จะพาผู้ชมไปชมบรรยากาศบางส่วนของุ่งสัตบัวโดยอที่จังหวัดพุทธหานนะครับนะไปชมเป็นบางส่วนบรรยากาศผู้สระบัวที่จะนําผู้ชมไปไปชมเนีเ่ยเป็นเพียงเบื้องต้นทราบจากเจ้าหน้าที่อิทยานว่าบนยอดหรือบน ภูเขาสลับ,บัวนั้นน่ะมันขึ้นจากฐานตั้งของสนักงานเนี่ยสูงขึ้นไปกระไดออกไปถึงประมาณ10กิโลเมตรแล้วเป็นการเดินด้วยเท้าด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นไปดูไปเที่ยวชมบนยอดภูสละบ,บัวเนี่ยมันต้องใช้เวลาอาจจะเป็นวันดีดวยวนะเป็นวันนะครับแล้วการเดินขึ้นไปด้วย เท้าเองโดยทีไม่ได้นั่งรถเนี่ยถ้าสุภาพไม่ดีก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับคือน,นอกจากจะมีเวลาแล้วก็ต้องสุภาพดีด้วยนะเดินขึ้นไปเนี่ยเป็นระยะทางไกลถึงประมาณ10กิโลเนี่ยไม่ธรรมดาไปกลับก็20กิโลนะครับเพราะนั้นไม่ได้ขึ้นไปนะภาพที่จะนำท่านผู้ชมมาชมในเบื้องต้นนี้ จะเป็นเพียงที่ตั้งของสำนักง,งานที่งชาติคูเทอบัวนะครับทีนี้เวลาเราเข้าไปถึงเนี่ยที่นี่จะเป็นที่สำนักง,งานของเจ้าหน้าที่นะครับดีดีไปถึงปุ๊บนี่เจ้าหน้าที่มาทักทายมาต้อนรับเป็นอย่างดีงนะ ในบางตอนนี้จะท่านผู้ชมไปฟังเจ้าที่แต่ละช่วงแต่ละด่านมาพูดคุยแล้วก็แนะนำท่านที่ให้เราทราบในบางต้นเราบางบางส่วนจะได้คำแนะนำของเจ้าที่ทุกอย่างแห่งชาติผู้สารบัวรองรองฟันดูครับ อ๋อเองนั่นแบบนี้ครับจะเป็นลานหินแบบนี้ครับมีอยู่สิบเอ็ดแ่งแล้วก็บัวเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติตั้งแต่ไปถามสมัยคอมมิวนิสต์อายุแปดสิบเก้าสิบปีเขาก็บอกว่าตั้งแต่เขาอยู่ข้างบนเขาก็เจอแบบนี้เลยครับมันเป็นบัวอะไรมันเป็นบัวที่เขาเอาไปวิจัยที่สถาบานันอะไรนะครับอยู่ตรงที่เขาบอกว่ามันเป็นบัว ประเภทจงกละหนึ่งยครับเป็นบัวสายสายพันธุ์จงกลบัวดอกดำบ,บันเป็นบัวแดงหรือบัวหลวงยังไงมันจะมันจะเป็นชนิดของเขาเลยครับ <Yeah. S 1> ไม่เหมือนบัวแดงไม่เหมือนบัวหลวงครับมันจะเป็นเขาอุู้ดอกเล็ก uh huh. แล้วก็ทาไมถึงต่างกับบัวชนิดทั่วไป uh huh. เวลามีแสงแดดเขาไม่ต้องการนะครับเขาจะหุบครับ uh huh. มีแสงแดด uh huh. ถ้าไม่มีแสงแดดเมื่อกีเขาจะบานอ๋ยวพอไปมีแดดมันจะบาน uh huh. <laughs> บัวทั่วไปไมีนเดือดมันจะบานรับเสียงครับแต่เขาไม่ชอบเสียงครับ<ม>เขาจงรินไม่มีไม่มีใครไปเอามันลงมาใช่ไหมเอาลงม,มาปลูกก็ไม่ติดครับแล้วก็มีเคยมีฝรั่งตามตัเชี่ยวเขาก็ติดตามมาฝรั่งเขาขึ้นไปดูแล้วเขาขอเขาว่าเขาจะไปวิจัยในที่นี้ท่านหัวหน้าเพื่อนแม่อนุญาตบัวเขาจะไปเก็บเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศเราเลยจากนั้นเราไปอาเงินเขามาจุดที่อยู่ในเราขึ้นไปสักกี่กิโลบอกอดกบัวนีสิบกิโล เดินไปใช่ไหมใช้เวลาพ่อเยองใช้เวลาไหววหน้าหน้าเดินขึ้นอยู่ก็มีก็มีหลายๆนักท่องเที่ยวก็หลายๆต่างจังหวัดบ้างจากกรุงเทพ่บ้างครับมาติดต่อติดต่อแล้วทีนี้ท่างหน้าก็ยังจัดเจ้าที่อ๋อจะมีเจ้าที่ต่อไปได้ทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาต่างๆของปูสักดัวจากเจ้าที่แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่าที่เป็นอย่างสูงยิ่งที่มาต้อนรับแล้วก็ให้คําแนะนําเกี่ยวกับทานที่เป็นอย่างดีนะครับอุทยานภูสระบัวเนี่ยเป็นอุทยานขนาดเล็กนะครับซึ่งเป็นอุทยานที่ไม่ใหญ่อะไรนะครับมีพื้นที่ไม่มากนักนะเทีแห่งชาติภูสระบัวเนี่ยเป็นภูเขาที่มีความสูงประมาณ423เมตรอยู่ที่เป็นพื้นที่ที่ มีรอยต่อกับสัมผััดนะครับที่ยอดผู้สนับวัวก็จะมีแอ่งน้ําที่ลึกลงไปในในในหินนะครับซึ่งแอ่งน้ํานี้จะมีความกว้างประมาณสองสมเมตรลึกก็ประมาณ1นเมตรนะแอ่งน้นํานี้จะมีอยู่5้ถึงหแห่งด้วยกันนะครับในแอ่งน้ําก็จะมีน้ําขังตลอดปี นะมีบัวพันมีบัวซึ่งเป็นบัวพันธ์ขนาดเล็กขึ้นอยู่เต็มสะนะอยากจะเรียนว่าอดอกบัวที่เห็นนี่ไม่ทราบว่าชื่อเป็นทางการท่านจะเรียกชื่ออะไรนะครับแต่ว่าเท่าที่เคยเห็นมาถ้าเป็นดอกบัวแบบนี้นี่บางพื้นที่บางแห่ง บางชุมชนจะเรียกบัวนี่ว่าบัวแม่เนื่องจากเป็นบัวที่มีสีขาวและเป็นบัวขนาดเล็กนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าไอ้บัวที่ท่านเห็นนี่ชื่อทางการจะเป็นชื่ออะไรนะครับจากที่เจ้าหน้าที่เราให้ฟังก็ได้เป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับบัวชนิดนี้นะว่าบัวนี้เมื่อออกดอกจะสวยงามมากซึ่งก็จะ ทราบจากการเล่าของชาวบ้านซึ่งเคยอยู่บริเวณนี้มาก่อนบอกว่าบัวนี้เป็นบัวที่เกิดธรรมชาติแล้วมีมนันแต่อดีตเป็นบัวที่เกิดเองนะครับนี่เรียกว่าเป็นบัวที่จะเรียกว่าพระเจ้าสร้างมาก็เป็นได้นะเพราะว่าเป็นธรรมชาติที่ที่มันเกิดเองนะฮะด้วยที่ยอดภูเนี่ย มันมีแอ่งน้ำซึ่งมีดอกบัวเนี่ยจริงได้ชื่อว่าภูสัตว์ดอกบัวนะครับแทน่เดียกันอีกในบริเวณที่อยู่ที่เดียวกันนี่แหละนะบริเวณเดียวกันนี้นะครับก็ยังมีถ้ำขนาดใหญ่นะซึ่งถ้ำอันนี้เดิมทีเนี่ยเป็นฐานกำลังของผู้ข่อการกร้ายคอมนิสต์นะนี่อดีตนะเมื่อหลายสิบปีก่อนโน้นนะในครั้งที่มีพกคอ อยู่ในถิดแถวนี้นะแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วเพราะว่าผู้ที่เป็นเอ,อกอกคอหรือผู้ก่อการร้ายในอดีตนั้นปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นผู้ที่กลับเนื้อกับตัวเป็นคนดีนะให้ความร่วมมือกับทางรัฐนะครับเป็นผู้ที่มีบทบาทในการร่วมพัฒนาชาตินะครับมีปัจจุบันนี้บริเวณนี้ไม่มีแล้วไม่มีพกอคอแล้วนะครับนะ อาจจะพูดที่เป็นเรื่องในกดีตนะครับแล้วภายในถ้ำนั้นอย่างที่กล่าวแล้วว่าเป็นถ้ำขนาดใหญ่นะมันสามารถที่จะจูคนได้มากถึงร้อยคนทีเดียวนะครับอันนี้คือพูดถึงบริเวณยอดบนภูสัตว์บัวนะครับวันนี้จะพาผู้ชมมาชมบริเวณรอบๆแถวสรรางานของเจนร้รที่อุทยานแห่งชาติภูสัตว์บัวนะครับ ที่ตเขนนี้จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับจะมีบ้านพักรับรองนักท่องเที่ยวจะาว่ามีใครไปท่องเที่ยวที่ภูสะบัวนะครับท่านขึ้นไปบนยอดภูไปชมดอกบัวแล้วถ้าท่านจะพักแรมท่านก็กลับมาที่นี่ได้นะครับมาที่เนี่ยที่ตั้งของทีอง,งานแย้มแห่งชาติภูสะบัวนะครับจะมีผ้าบ้านพักรับรองสำหรับนักท่องเที่ยว หลายหลังกัเดยวนะครับนะท่านผู้ชมที่ไปก็อาจจะพักก็มาที่นี่มีเจ้าที่คอยบริการนะครับตรงนี้จัดเป็นลักษณะพื้นที่ที่สวยงามนะครับตกแต่งเป็นสวนหย่อมเป็นบริเวณที่สะ,สะอาดนะครับมาชมแล้วก็จะชื่นใจนะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับรมพัดช,ช่วยมาเย็นสบายทีเดียวนะครับ ยิ่งถ้าท่านมาในช่วงฤดูหนาวนี่โอ้โหเชื่อว่าบรรยากาศแถวนี้จะได้รับความวิ่นเร็วมัเทิงใจนะนะเป็นสถานที่ที่เหมาะต่อการพักผ่อนนะครับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยหรือชาวต่างประเทศก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะครับทีนี้เมื่อเดินถัดจาก ที่ซึ่งเป็นบ้านนับรองเมท่องเที่ยวแล้วนะครับเดินถัดมานี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ํานะครับนี่จะมีเป็นลักษณะเป็นฝายน้ำรด้นตรงนี้นะน้ําใสทีเดียวนะครับเนี่ยจะเดินข้ามตรงนี้ไปอีกฝั่งริมอ่างเก็บน้ําครับนะเนี่ยเ,เดินมาขึ้นมาตรงนี้นะ จะมีรถของนักท่องเที่ยวมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับนะเราเดินผ่านไปนะครับเพื่อที่จะไปชมวิวทิวทัศน์บริเวณอ่างเก็บน้ำครับนะ,นะที่เห็นว่าตรงมุมที่โน้นที่เห็นมีผู้คนแล้วก็มีต้นไม้อยู่ทางด้านฝั่งโน้นนะครับที่เห็นนั่นจะเป็น ที่พักของนักท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งประเภทที่เอามากางเต็นท์นะนะเป็นเต็นสนามนำมากางมุนมได้นะครับนะเป็นที่บริเวณกว้างที่นะครับมาทั้งจุดนี้อันนี้จะเป็นจะเรียกว่าเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์อ่างเก็บน้ําก็ได้นนะตรงนี้นะทาเป็นทัศนาเป็น ที่นั่งที่นอนที่แตากกาัดอยู่ที่ยื่นออกมาที่น้ํานะครับเนี่ยใครจะมาก็มานั่งพักมานอนพักผ่อนตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดเป็นยมค่ําคืนเดือนไงอย่าโอ้โหบรรยากาศนี่จะดีมากเลยนะครับเนะยรจะมานั่งบันทึกภาพนะก็จะเจ็บภาพสวยงามไว้ได้ตรงนี้นะครับนี่ก็ทำไป้อย่างแข็งแรงนะเนี่ยบริเวณน,นี้นะครับ ทำเป็นลักษณะเป็นชาญเป็นเรือนไม้ออกมานะครับนี่ดูตรงนน้นสุดดวงลูกตาน่นจะเป็นเชิงเขาเป็นวิวทิวทัศน์มองเห็นนู่น,นะครับสวยงามครับจบแลครับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับอุทยานภูสะตะบวัวที่นํามาเรียนฝากท่านนะครับซึ่งถ้ามีโอกาสในครั้งต่อไปก็อาจจะขึ้นไปชมบนยอดภูจะแหละนะครับแต่คราวนี้ ไม่ได้ขึ้นไปนะถือว่าเวลาไม่จำกัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เคารพที่ได้ตามชมสารจากสวนในวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ